เธอเคยรู้บ้างไหมว่าคำว่ารักจะพูดออกไปมันยากเหลือเกิน ไม่ใช่ไม่รักนะ ไม่ได้ไม่แค่นะ แต่จะขออย่างอื่นได้ไหม จะให้เธอหาทุกวันเพื่อ say สบายดีไหมหรือ I miss you ให้จับมือทุกครั้งหรือว่าจะกอดทุกวัน แต่ขออย่าให้บอก I คือเรางี่เง่าปากแข็งเอาจะตายกว่าจะพูดคำว่ารักออกไปคงใกล้จะหัวใจวายไม่รู้ต้องทำยังไงช่วยบอกฉันทีได้ไหมแค่เธอยิ้มก็เขินอาย แค่บางเวลาที่เธอจ้องตาก็เหมือนจะหยุดหายใจ แค่คิดว่า tell you I ก็ panic why oh why can't I just say it ไม่รู้เธอจะคิดเหมือนฉันบ้างไหมถ้าบอกว่ารักจะเชื่อกันบ้างหรือไม่ Is this love real? Please don't fake it, 'cause everything that I do shows that I really need you. เธอเคยรู้บ้างไหมว่าคำว่ารัก มันพูดออกมาและโชว์ได้หลายทางเคยเห็นสักนิดไหมเคยลองสังเกตไหมว่าฉันเป็นห่วงเธอแค่ไหน ทุกครั้งที่ say be careful I'm here for you just call me จะให้จับมือทุกครั้งหรือว่าจะกอดทุกวัน แต่ขออย่าให้บอก You know I ask myself why do I need to say it? Those three little words, don't my actions convey it? งงกับตัวเองว่าทำไมพูดออกมาไม่ได้สักทีแค่คำสามคำนี้ถ้าเธอได้ฟังก็คงดี I know that you must want to hear it from me แต่ขอเวลาอีกนิดสัญญาว่าเธอจะได้ยิน เธออาจดีใจเวลาฉันพูดฉันยังไม่ชินไม่ต้องน้อยใจนะเธอเพราะฉันเป็นห่วงและแคร์เธอเพียงคนเดียว เพียงคนเดียว ฉันนั้นรักเธอ เพราะฉันนั้นรักเธอ
หม่อมฉันไม่ยอมเพคะ ต่อให้เสด็จพ่อกุดหัวหม่อมฉันไปเสียบประตูวัง หม่อมฉันก็ไม่มีทางเป็นพระมเหสีของเจ้าชายตื่นสางเด็ดขาดรามเทพ ปล่อยเรา ปล่อยเรา
เห็นทีว่าพ่อ จะต้องเด็ดขาดกับเจ้าเสียแล้ว กนิกาเกสร
องค์หญิงทรงรู้ตัวไหมพะยะค่ะ ว่าทรงทำอันใดลงไป สิ่งที่องค์หญิงทำจะส่งผลเสียให้กับบ้านเมืองเราอย่างยิ่ง
แล้วความรู้สึกของเราล่ะรามเทพ ท่านไม่เคยนึกถึงความรู้สึกของเราบ้างเลยหรือ
สำหรับข้าแล้ว ชาติบ้านเมือง ย่อมสำคัญกว่าสิ่งไหน
เจ้าดูไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลย กับการที่เราต้องไปรักกับคนอื่น หากปาฏิหาริย์มีจริง เราอยากขอให้มีชีวิตเป็นอิสระ ไม่ต้องเป็นเจ้าหญิงอย่างทุกวันนี้ จะเป็นไปได้ไหมเนาะ
คุณ ผมช่วยครับ คุณเป็นไรหรือเปล่าครับ
รามเทพ เราดีใจยิ่งนักที่ได้เจอเจ้า เราไม่รู้ว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เจ้าพาเรากลับวังมรกตทีเถิด
เดี๋ยวนะ คุณเป็นใครอ่ะ เรารู้จักกันด้วยเหรอ
รามเทพ นี่ไม่ใช่เวลามายียวนเรานะ พาเรากลับวังมรกตบัดเดี๋ยวนี้
แต่ ผมไม่รู้จักคุณ และผมก็ชื่อรัฐ ไม่ได้ชื่อรามเทพอย่างที่คุณว่าด้วย
รามเทพ เจ้ากำลังทำให้เราโมโหแล้วนะ
ถ้าคุณยังยืนยันว่าผมชื่อ รามเทพอะไรนั่นผมว่าคุณน่าจะมีปัญหาทางสมองหรืออะไรสักอย่างแล้วนะ แต่ว่าล่ะ ในเมื่อ ผมขับรถประมาท เดี๋ยวผมพาคุณไปโรงพยาบาลนะ
โรงพยาบาล คืออะไรหรือ เราไม่รู้จัก ไม่ เราไม่ไปไหนทั้งนั้นเราจะกลับวังมรกตบัดเดี๋ยวนี้
มานี่เลยคุณเดี๋ยวผมจะพาคุณไปโรงพยาบาลจะได้รู้ว่าคุณเป็นใครกันแน่
ไม่นะ นั่นอะไรหรือ รูปร่างช่างประหลาดยิ่งนัก
นี่ถ้าคุณไม่รู้จักรถเนี่ย ผมว่าสมองคุณหนักแล้วนะ
ไหนวะ
เฮ้ย อยู่นั่นไง
โอ้ยค่อยยังชั่วนึกว่าจะคลาดกันซะแล้ว
ไปเถอะขึ้นรถผมจะพาคุณไปโรงพยาบาล
อย่าเลยรามเทพเจ้ากล้าได้ยิ่งไรมาบังคับเรา
เฮ้ย หยุดนะเว้ยทำอะไรอ่ะรังแกผู้หญิงเหรอ
เออ หน้าตาก็ดี ไม่น่าเลวได้ขนาดนี้เลย แล้วเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นไรไหมครับ
ฮะ
นี่คุณสองคนรู้จักผู้หญิงคนนี้เหรอ
ถามทำไม
ก็เพื่อนของคุณเนี่ยเกือบจะโดนรถผมชนผมก็เลยจะพาไปหาหมอไง
อ้าว เธอถูกรถชนเหรอ
โอ้โห นี่ลวนลามผู้หญิงยังไม่พอขับรถชนเขาอีกนี่มันภัยสังคมชัดๆเลยเฮ้ยตำรวจตำรวจไอ้ปันเรียกตำรวจเลยแจ้งตำรวจ
ก็พูดอยู่ว่าจะพาไปหาหมอให้สังคมอะไรเรา
โอ้โหนี่จะพาเขาไปเป็นหมอนวดด้วย ไม่ต้องไปไหนเลยนะหยุดเลยไม่ต้องพูดด้วย ตำรวจตำรวจผ่านเรียกตำรวจเลยแจ้งตำรวจวันนี้เลยวันนี้เลย วันนี้เลยฉันจะพาแกไปหาตำรวจคิดว่ารวยแล้วรังแกผู้หญิงได้เหรอ
คนแถวนี้มันเป็นบ้าอะไรกันหมดเนี่ย พูดไม่รู้เรื่องสักคน
อย่าคิดหนีนะ
มงคลสายป่านแกสองคนมาทำบ้าอะไรอยู่นี่วะคนดูด่าเปิงหมดแล้วรู้ไหม
อ้าย เราดีใจยิ่งนักที่ได้เจอเจ้า
อายเอ้ยอะไรฉันไม่รู้จักแล้วเธอเป็นใครเนี่ย
นี่เจ้าก็ จำเราไม่ได้เหมือนกันหรือ
ไม่ใช่จำไม่ได้แต่ไม่รู้จักเข้าใจปะ ส่วนแกสองคนอะรีบกลับไปได้แล้วลงลิเกจะแตกอยู่แล้วเร็วๆเลย
เดี๋ยวสิฉันช่วยผู้หญิงคนนี้ก่อนไอ้บ้าเนี่ยน่ะทำร้ายผู้หญิงไปหาตำรวจเลย
เลิกยุ่งเรื่องคนอื่นเขาสักทีรีบกลับไปเร็วๆเลยแกด้วยเร็วๆ
เฮ้ยไอ้เมฆ
อ้าย อ้ายรอเราก่อน
เอา คุณ
นี่เลยแกสองคนเนี่ย
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ยฮะ อยู่ๆก็วิ่งพรวดพลาดออกไปทิ้งคนดูไปอย่างเงี้ยฮะ
ก็พี่มงคลดิพ่อฉันเห็นเขาวิ่งลงไปข้างล่างฉันก็เลยวิ่งไปตาม
ก็ฉันเห็นผู้หญิงคนนั้นเขาวิ่งลงจากเวทีฉันก็เลยตามไปเหมือนกันพ่อ
แล้วแกรู้จักเขาเหรอ
เห็นเขาสวยนะสิแกน่ะ
อ้าย อ้ายเจ้าจำเราไม่ได้จริงๆหรือ
โอ๊ยจะตามมาทำไมเนี่ยก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้จักเธอ
นี่คุณ สรุปจะเอายังไง จะให้ผมรับผิดชอบยังไงฮะ
เย็นตัววุ่นวาย วุ่นวายคนเดียวไม่พอนะ นี่ไปพาแฟนมาป่วนด้วยเหรอเนี่ยฮะ
พ่อเขาไม่ใช่แฟนนะพ่อไอ้ผู้ชายคนนี้มันขับรถชนผู้หญิงคนนี้แถมมันยังลวนลามเขาอีก ฉันกับปานเห็นมากับตาเลยพ่อ
อ้าวไอ้นี่อย่างนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจจับสิวะ
พ่อเดี๋ยวฉันจัดการเองพ่อไอ้หัวไอ้นี่เหรอ
เรียบร้อยแล้วพ่อแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวมันจะเจ็บ จะเข้าไปทำไมเนี่ยฮะ
รัฐ ทำไมเพิ่งมาล่ะลูก
ลูก
รอกันตั้งนาน
เฮ้ยไปดูแลเนี่ยไฟอ่ะโธ่
เฮ้ยไปเอาน้ำมา
เออ
ดูสิ
เฮ้ยพ่อชักว่ะพ่อเป็นไรพ่อเป็นไรพ่อ
พ่อเป็นไร
เฮ้ยพ่อเป็นไรครับพ่อ
เป็นไรเนี่ย
เป็นไรพ่อ
จะตายเพราะยาดมพวกมึงนี่แหละ จะยัดเข้าไปทำไมนักหนา
กลัวพ่อไม่หาย
โอ้โธ่
ห่วงอะ
ทำไมฉันมันสวยแบบนี้วันนี้ มันสวยซ้ำสวยซ้อนอะไรอย่างนี้
โอ้พ่อ
นี่ถ้าคุณพัชรีนะเขาไม่จ้างลิเกคณะเรามาเล่นอีกแล้วเราจะทำยังไงอะ
คุณพัชรีอ่ะเขาคงไม่หัวร้อนขนาดนั้นหรอกมั้ง
ใช่
เขาก็รู้ว่าพวกเราไม่เคยเจอลูกหลานเขามาก่อน
ใช่พ่อ
เอ็งจะรู้ได้ไงอะ แล้วถ้าเกิดเขาโกรธขึ้นมาทำไงอะแล้วเอ็งคิดดูนะ คนสมัยเนี้ย ก็ไม่ค่อยจะดูลิเกอย่างสักเท่าไหร่แล้ว แล้วเราจะไปหาแม่ยกดีๆแบบคุณพัชรีอย่างนี้ได้ยังไง
พ่อ แต่ผมว่านะ ถ้าหากเขาเอาคลิปเราเนี่ยนะถ่ายคลิปพ่อเอาไปลง YouTube ไปลง TikTok ไปลง Facebook พ่อดังตายเลยนะ
เยอะไปแล้วไอ้สันเยอะไปแล้ว
เอานะพ่อ พ่อก็ส่งให้ป่านไปคุยกับคุณพัชรีแล้วพ่อก็รู้ไอ้ป่านน่ะปากสาลิกาลิ้นทองแต่มันก็หาทางพูดให้คุณพัชรีหายโกรธเองแหละพ่อ
เฮ้ยพ่อ หรือพ่อจะส่งฉันไปดีฉันเนี่ยมันจิ้งเหลนสองหางนะพ่อ
จิ้งจอก
จิ้งจอกเหรอ
ส่งเองไปเหรอ ได้
เดี๋ยวฉันจะไปคุยให้
ส่งไปให้เขากระทืบไงไอ้เว้น
โอ้พ่อนี่ไม่ไว้ใจกันเลย
ดีแล้วกันร้อนร้อนลูก อย่าดม
พัดหน่อยพัดหน่อย
อย่าดม
ตกลงคุณจะเอายังไง ถ้าจะไปโรงพยาบาลผมจะได้ไปส่ง หรือถ้าจะเรียกค่าเสียหายก็บอกมาว่าเท่าไหร่
ที่เจ้าทำกับเราเยี่ยงนี้ เพราะหวังจะให้เราตัดใจจากเจ้างั้นหรือ รามเทพ
ตัดใจ
แม่ครับ คุณแม่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ เธอคงสมองกระทบกระเทือนจนเข้าใจว่า เคยรู้จักผมมาก่อน
เราหาได้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ หากจะเจ็บปวด ก็คงเจ็บปวดที่ใจ เพราะความหมางเมินที่เจ้าทำกับเรา
หมางเมิน
หยุดเลยนะครับคุณแม่ แล้วก็อย่าเพิ่งคิดอะไรด้วย ผมขอเคลียร์กับเธอก่อน นี่คุณจะให้ผมรับผิดชอบยังไง
นี่เจ้าคิดดีแล้วหรือ ที่ทำกับเราเยี่ยงนี้
นี่คุณความอดทนผมมีน้อยนะและตอนนี้มันก็หมดแล้วด้วยถ้าคุณไม่พูดอะไร ถือว่าผมชดใช้ค่าเสียหายให้แล้วกัน
นี่อะไรหรือ
ก็เงินนะสิคุณ มันคือธนบัตรที่เอาไว้แลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าที่ผมให้ถือว่าผมรับผิดชอบแล้วนะเราจะได้หายกัน
รัฐ จะดีเหรอลูก แม่ว่าเขาดูแปลกๆนะนี่ขนาดเงินยังไม่รู้จักเลยนี่ไม่ปกติแล้วนะ
เอ้าไอ้ป่านแกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้วะ ฉันนึกว่าแกจะไปขอโทษคุณพัชรีแทนพ่อแล้วซะอีก
ฉันไปแล้วแต่ฉันเห็นเขายุ่งๆกันอยู่ก็เลยคิดว่าจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วค่อยไปใหม่อ่ะ
เขายุ่งเรื่องอะไรเหรอวะ
ก็เรื่องยายลิเกหลงโรงคนนั้นไง ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงกันฉันเองก็เกือบซวยไปด้วยไม่รู้ว่าไอ้โรคจิตนั่นเป็นลูกชายของคุณพัชรีเขา
นั่นดิ แต่จะว่าไปเขาก็หน้าตาดีเหมือนกันนะแก
พอเลยแกถ้าขืนแกไปยุ่งกับในนั่นอีกนะพ่อคงจะเฉดแกไล่ออกจากคณะ แค่นี้พ่อปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว ป่านนี้ก็คงคุยกันเสร็จแล้วล่ะถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
รีบไปรีบมาฉันรออยู่
เราถามตรงๆว่าที่ที่เราอยู่คือที่ใด
ที่นี่นะคะคือ สมาคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ อยู่ในกรุงเทพประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ คุณพอจะนึกอะไรออกไหมคะ
แต่ที่ที่เราอยู่ คือเมืองมรกต เสด็จพ่อ ช่วยลูกด้วย
อะไรหรือ กนิกาลูกสาวข้าหายไปอย่างนั้นหรือ
แบกความคิดถึงผ่านดวงจันทราในยามรัก